ถ้าไม่มีความสัมพันธ์ ถ้าไม่มีความเชื่อฟังไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้านั้น ชีวิตนี้ไม่มีความหมายใดๆเลย น่าคิดนะครับ ทำให้เราเห็นว่าถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้านั้น ถ้าเราเข้าใจผิดตั้งแต่ต้นจนในที่สุดชีวิตเราก็เผชิญกับความอนิจจัง แล้วมีผลอะไรครับ ความผิดหวังในบั้นปลายชีวิต เมื่อเวลาผมเรียนปริญญาโทที่ที่ที่ปริญญาตรีกับปริญญาโทที่มินนิโซตานะครับ เจ็ดปีด้วยกันนะครับ ผมไปรับใช้ที่เรียกว่า nursing home ของยิวนะครับ ซึ่งเรียกว่า Shalom Home สี่ปีใน college ผมก็ทำที่นั่น สามปีใน seminary ผมก็ทำที่นั่น เพราะฉะนั้นผมมีประสบการณ์และก็มีเพื่อนคนแก่ โดยเฉพาะชาวยิวที่มีความร่ำรวยมาก แล้วก็มีความมีชื่อเสียงเคยเป็นนักกฎหมายที่ดังมีเรียกว่านักเอ่อเป็นหมอนะครับ แล้วก็เป็นนักธุรกิจที่รวยมากนะครับ มีท่านหนึ่งเนี่ยรักผมมาก มีเงินเยอะเหลือเกิน แล้วก็ไม่รู้จะทำเงินทำไปทำอะไร ก็เลยบอกผมว่าวิชาญเขาเขาบอกว่าถ้าคุณไปเรียนหมอนะ คุณจะเป็นหมอที่ดีมากเลย อยากไปไหม เพราะว่าตอนนั้นผมก็มีอายุประมาณกลางกลางยี่สิบนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เขาบอกว่าถ้าคุณจะไปเรียนผมจะรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะครับ เรียนหมอแล้วก็เรียนให้จบแล้วก็เรียนให้ดี ไม่มีปัญหาเรื่องเงิน เขาบอกว่าเขามีเงินเป็น billion dollars เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไม่อั้นเลยถ้าคุณ ผมบอกว่าขอบคุณมาก ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ผมจะไม่ย้อนหลัง ไม่กลับไปเรียนนะครับ แต่ท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาไหมให้เรามาแลก เอาเงินที่ผมมีทั้งหมดนี้กับชีวิตแห่งความหนุ่มแน่นของคุณมาแลกกันได้ไหม <laughs> แกพูดเล่นด้วยนะฮะ ผมบอกว่าถ้าแลกได้ผมก็คงไม่คิดที่จะแลกนะครับ แต่ท่านบอกว่าวิชาญรู้ไหม ชีวิตผมนะ แกพูดตอนนั้นอายุเก้าสิบกว่าแล้วนะฮะ เขาบอกว่าเขาทำงานไม่เคยมีวันหยุด ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะหยุดแค่วันเดียว ตลอด เจ็ดสิบแปดสิบ ปีทำงานทำงานทำงาน เขาบอกว่าในที่สุดบั้นปลายชีวิตเขาบอกว่าไม่มีอะไรเลย nothing น่าคิดนะครับ ยังมีอีกหลายคนแต่ผมไม่มีเวลาที่จะแบ่งปันประสบการณ์ของคนที่เรียกว่าไปถึงบั้นปลายชีวิตแล้วก็ ซึ่งเราก็จำได้ใช่ไหม แต่ว่า จักรพรรดิอเล็กซานเดอร์มหาราชนะฮะ เมื่อท่านเสียชีวิตในสงครามหรือในสนามรบนั้น ท่านได้สั่ง นะครับ คนที่จะให้ ให้ท่านใส่ในโลงเนี่ยบอกว่าเจาะรู ที่ข้างๆโลงเนี่ยแล้วก็เอามือเขาสองข้างนี้ออกไป เขาบอกมีความหมายว่าชีวิตเขามาถึงจุดนี้ ไม่มีอะไรเลย เขาไปด้วยมือเปล่า นะเพราะฉะนั้นความผิดหวังและก็ความไม่พึงพอใจในชีวิตของคนเหล่านี้ก็เต็มไปหมดนะครับ บางคนก็ประสบกับความเปล่าเปลี่ยวในชีวิตเมื่อเรา เข้าใจจุดประสงค์ชีวิตผิดไป เน้น คุณค่าของชีวิตผิดไป สิ่งหนึ่งที่ผม เศร้าใจ แล้วก็ร่วมทุกข์กับคนแก่ที่อยู่ชโลมโฮมนะครับ มากที่สุดก็คือความเหงาของพวกเขา ผมเห็นคนแก่ที่ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีใครมาเยี่ยมพวกเขา แล้วก็บางคนก็มีลูกมีหลานแต่ไม่เคยมาเยี่ยมเขา ทั้งวันนี้ตานี่ลอยลอยตาลอยลอยแล้วก็จ้องอยู่ที่โทรศัพท์ คอยดูว่ามีใครโทรมาที่จะคุยกับเขาแม้แต่สั้นๆ เขาก็จะชื่นชมยินดี ปลายทางชีวิตของคนเหล่านั้น ก็ มีความเปล่าเปลี่ยว เหงา ซึ่งเวลานี้ผมก็พักอยู่ที่เรียกว่า Atherton นะครับ Retirement ของ Missionary กับ Ministers Home ที่อยู่ Atlantic นะครับ Alhambra ซึ่งผมเองก็ประสบกับคนแก่เยอะเหลือเกินนะครับ พวกเขาก็เหงา บางคนเนี่ยไปนั่งคุยกับเขามองเดินคุยกับเขาเนี่ยตาพวกเขาเนี่ย เศร้า ถามว่าโอเคไหม บอกว่า lonely คำเดียวที่เขาพูดออกมาตลอดเวลา lonely นะครับ อันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ชีวิตที่ ที่น่าเศร้า แล้วผมก็ถามพวกเขาว่าไม่มีลูกหลานเหรอ มีแต่พวกเขาไม่ยอมมา แต่ผมมาบอกว่าที่เขาไม่ยอมมาเพราะอะไร บอกว่าจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆในสมัยก่อนหรืออะไรเนี่ย ก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ยอมเข้าใกล้ เพราะฉะนั้นผมจึงเตือนตัวผมเองอยู่ตลอดเวลาเลยว่า ก่อนผมจะไปถึงวัยชราชราเลยนะครับ ต้องรักษาความสัมพันธ์ระหว่างผมกับลูกๆและหลานๆให้ดีที่สุดเพื่อวันหนึ่ง ผมเหงาเขาจะได้มาเยี่ยมบ้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เอาละนะครับ ในที่สุดชีวิตที่เข้าใจผิดว่าชีวิตนั้นคือสิ่งที่ไม่เป็นความจริงนั้น ก็มีความรู้สึกล้มเหลวในชีวิตแล้วรู้สึกท้ายก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ ไม่ได้ มีอะไรเลย ล้มเหลวทั้งนั้น failure นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อคิดในข้อที่สอง ในข้อคิดที่สามนั้น ก็เป็นหัวข้อคำเทศนาในเช้าวันนี้ก็คือ ชีวิตคือความสัมพันธ์ นะครับ ความสัมพันธ์กับพระเจ้าผมจะไม่ ใช้เวลามากนักในข้อนี้พวกเรารู้จักดีนะ ระหว่างเรากับพระเจ้า พระเยซูก็เน้นแล้ว นะ เพราะว่าเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมีความสัมพันธ์กับพระองค์นะ พระองค์ต้องการให้เรามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระองค์ตั้งแต่ต้นจนถึง ในที่สุดนะครับ และเราก็ถูกสร้างขึ้นมาเป็นมนุษย์แห่ง ความสัมพันธ์ นะครับ เพราะว่าพระเจ้ามองดูอาดัมแล้วบอกว่า ไม่ดีที่คนเราจะอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นพระเจ้าได้สร้างบุคคลอีกคนหนึ่งมาเพื่อ ที่ให้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด นะฮะ เพราะฉะนั้นมนุษย์เราถูกสร้างขึ้นมาเป็นมนุษย์แห่งความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นมนุษย์ผู้ใดที่ไม่มีความสัมพันธ์กับผู้อื่นนั้นเป็นมนุษย์ที่ ไม่สมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ missing องค์ประกอบแห่งความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นมนุษย์ต้องความมีความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็น นะความสัมพันธ์แบบแบบไหน ในระดับไหน ในมิติไหนก็ตาม แต่ต้องมีความสัมพันธ์นะครับ เอาละต่อไป ความสัมพันธ์จึงทำให้เราเป็นผู้ที่มีคุณค่า เพราะเราเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ นะครับ เรามีคุณค่า ถ้าเรามีความสัมพันธ์ในคริสตจักร นะฮะ เราก็จะมีความมีความสุข เรารู้สึกว่า เราเป็นส่วนหนึ่ง sense of belonging เพราะเรามีความสัมพันธ์ แม้อยู่แม้กระทั่งอยู่ในครอบครัว ถ้าเราครอบครัวเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา ไม่มีความสัมพันธ์ ลูกกับพ่อแม่ พ่อแม่กับลูกเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ ลูกก็จะบอกว่า เขาไม่รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ซึ่งเวลานี้วัยรุ่นมากมายก็ได้หนีออกจากบ้านเพราะรู้สึกว่าเขาไม่เป็นส่วนหนึ่ง is not belong เลือกที่จะไปเป็นพวกแก๊งพวกอันธพาล พวกแก๊งพวกอันธพาลนี้มีความสัมพันธ์กับพวกเขา ยังดีกว่า ครอบครัวที่ไม่มีความสัมพันธ์ น่าคิดนะครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ทำให้เราเป็นบุคคลที่มีคุณค่ามีความหมายนะครับ เอาละความสัมพันธ์กับตนเองผมจะไม่อธิบายนี้มากนะเพราะว่ามัน เป็นเรื่องนะฮะเรียกว่าจิตวิทยามันเป็นเรื่องเอ่อชีวิตสู่ภายในส่วนตัวเรานะครับแต่จำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีภายในตัวเราเองระหว่างหลายหลายหลากหลายมิติของชีวิตเราไม่ว่าชีวิตแห่งความคิดชีวิตแห่งท่าทีชีวิตแห่งความรู้สึก ชีวิตแห่งคำพูดชีวิตแห่งการกระทำนั้นจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าเราขัดแย้งในมิติชีวิตของเราหลายลักษณะนั้นก็จะทำให้ชีวิตเราปั่นป่วน แม้กระทั่ง ถ้าภาษาไทยง่ายๆคือเป็นบ้าได้ นะครับถ้า เรียกว่าความขัดแย้งในตัวภายในตัวเราเองนี้มากจนเกินอัตรานี้ก็จะทำให้เราเสียสติได้นะครับอันนี้ผมจะ ให้พวกเราไปคิดเองนะครับทีนี้ผมจะไปอันสุดท้ายที่ผมถือว่ามีความสำคัญ ความสัมพันธ์กับผู้อื่น เพราะว่าพระคัมภีร์พระเยซูบอกว่า จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะครับ จำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นนะครับรู้จักผู้อื่นอย่างที่รู้จักตนเอง นะครับถ้าเราจะไปรักผู้อื่นถ้าเราไม่รู้จักเขารักได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรักคนอื่นอย่างแท้จริงนั้นเราจะต้องรู้จัก การที่รู้จักนั้นเป็นเคล็ดลับแห่งความรัก ซึ่งถ้าเราศึกษาพระคัมภีร์นะครับผมไม่ทราบว่าเวลานี้แปล แปล เวอร์ชันใหม่ๆนี้นะครับใช้คำว่าอะไรจำได้ไหมเมื่อ เอ่อ ลูกของอับราฮัมไอแซคนะครับเมื่อคนใช้ของอับราฮัมนี้ไป พาริเบคก้ามา จากนะฮะ ลุงเขานี่นะครับ เมื่อ เมื่อ พวกเขานะครับเป็นสามีภรรยาเนี่ย คำที่เขาใช้มีความมีความสัมพันธ์ทางเพศเนี่ยเขาใช้คำว่า known นะครับว่าอับราฮัม have known Sarah หรือนะ Isaac have known Rebecca คำว่า known เนี่ยคือการรู้จักอย่างแท้จริงเนี่ยมันลึกซึ้งนะฮะ ไม่ใช่รู้จักผิวเผินแต่รู้จัก